กระบวนการ manifest ข้อที่สอง สวัสดีค่ะ MintieUniverse นะคะ ข้อที่สองก็คือเชื่อค่ะ เชื่อว่าสิ่งที่คุณเขียนลงไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริง ข้อนี้เป็นข้อที่ทำยากว่าเราจะไม่เชื่อว่ามันจะเกิดเป็นไปได้ไหม แต่มิ้นอยากให้ทุกคนนะคะกลับไปดูคลิปที่มิ้นเคยพูดถึงเรื่องความจริงในหลายๆเวอร์ชันหรือโลกคู่ขนานที่เรามีนะคะ ตัวคุณเองที่คุณเห็นตอนนี้ค่ะ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นตัวคุณ แต่จริงๆค่ะมันยังมีตัวคุณในเวอร์ชั่นหลายๆเวอร์ชันอยู่ในโลกคู่ขนาน หรือเรียกว่า multiverse ก็คืออยู่ในหลายๆมิติ ซึ่งคำว่า multiverse เนี่ยเป็นคำที่ทุกคนนะคะทางฝรั่งเขาอะค่ะการันตีแล้วก็พิสูจน์กันมามากมายว่านอกจากเราที่อยู่ในมิตินี้ยังมีเรา หรือในพระไตรปิฎกก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าหนึ่ง object หนึ่งวัตถุเนี่ยมันยังมีวัตถุเดียวกันเนี่ยกระจายกระจายกระจายอยู่ในหลายๆมิติในพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนั่นเองมิ้นเดี๋ยวมิ้นจะแปะลิงก์คลิปที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องนี้ manifest ยังไงไม่มีทางสำเร็จ คุณเหมือนเป็นการ cancel ไปตั้งแต่ day แรกแล้วว่าการที่คุณส่งบอกจักรวาลว่าคุณอยากได้แบบนี้ แล้วคุณไม่เชื่อมันคือการปฏิเสธแล้ว อันนี้สำคัญมาก ชีวิตคือความเชื่อ เชื่อยังไงก็จะได้แบบนั้น ถ้าคุณคิดว่าชีวิตคุณได้แค่นี้ มันก็จะได้แค่นี้จริงๆ เพราะเรา limit ตัวเอง สมองของเรากับใจของเราอะค่ะ มันต้องตรงกัน สมองของเราจะคอยหาเหตุผลว่า ถ้าแกอยากได้สิบล้านเนี่ย สมองมันจะถามแล้วว่ามันจะมาได้ยังไง แต่ใจของเราเนี่ยค่ะ มันเป็นใจที่ผูกกับจักรวาล เงินที่คุณอยากได้ หรือว่าชีวิตที่คุณอยากได้สำหรับจักรวาลไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะว่าจักรวาลเนี่ยสร้างทั้งโลกนี้ยังสร้างได้เลย ทำไมชีวิตคุณแค่คนเดียวเขาเขาจะหาวิธีให้ไม่ได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาพูดกันนะคะว่าแล้วเราจะลดแรงต้านในหัวสมองของคุณได้ยังไง เวลาคุณอยากได้อะไรสมองจะต้านเสมอว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ